คนไทยช็อกกันทั้งประเทศ หมอปลายทำนายเรื่องนายกอุ๊งอิ๊ง จะอยู่ไม่เกินปีนี้จะมีคนใหม่ขึ้นมาแทนที่และเงินดิจิตอลก็จะไม่มีใครได้สักคน นี่คือความหวังหรือเพียงการทำนายที่สร้างความขัดแย้งกันแน่ หมอปลายหนึ่งในนักทำนายที่มีชื่อเสียงในวงการโหราศาสตร์ ได้ก้าวคำทำนายที่ทำให้หลายคนตื่นตาตื่นใจ โดยเฉพาะเมื่อท่านเอ่ยถึงบุคคลที่เป็นที่รู้จักว่านายกอุ๊งอิ๊ง เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนต่อไป และเป็นยาวนานของประเทศไทย ด้วยคำพูดที่ว่าเธอจะเป็นผู้นำโลกทำให้ประชาชนบางส่วนเกิดความหวัง ขณะที่คนอีกส่วนหนึ่งกลับมองว่าเป็นเพียงการกล่าวหยอดหวานโดยไร้หลักวิชาการ ในช่วงแรกคำทำนายของหมอปลายดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมาก สื่อหลายแขนงต่างหยิบยกคำทำนายนี้มาพูดถึงนายกองอิงกลายเป็นชื่อที่พูดถึงกันมากที่สุดในสื่อสังคมออนไลน์ หลายคนรู้สึกตื่นเต้นที่ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีหญิงอีกครั้ง และมองว่านายกคนนี้อาจเป็นความหวังใหม่ของประเทศ แต่ในทางกลับกันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่หนักแน่นไม่น้อยเกี่ยวกับคำทำนายนี้ โดยเฉพาะเมื่อเนื้อหาของคำทำนายดูเหมือนจะขาดความเป็นไปได้ทางการเมืองและวิชาการ คำพูดที่หมอ ปลายใช้ในคำทำนายครั้งนี้ที่กล่าวว่า นายกจะเป็นนายกสวยระดับโลก ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงความจริงจังของคำทำนายดังกล่าว หลายคนมองว่าการใช้คำแบบนี้อาจดูไม่สมเหตุสมผลในบริบทของการเมืองไทย บางคนบอกว่าคำทำนายเช่นนี้อาจเป็นการทำให้คนหลงเชื่อหรือหลงทางจากปัญหาที่แท้จริงที่ประเทศกำลังเผชิญหรือไม่ เราคนไทยกำลังมองหานายกรัฐมนตรีที่จะนำพาประเทศ ให้ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจ การศึกษา และสังคมไม่ใช่แค่คนที่สวยอ มันเหมือนการลดทอนคุณค่าของตำแหน่งนี้ลงไปอย่างมาก การเป็นนายกไม่ใช่เรื่องรูปร่างหน้าหน้าแต่เป็นความสามารถและความซื่อสัตย์ที่นำพาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ ในทางกลับกันแฟนคลับของหมอปลายบางคนยังคงปกป้องโดยกล่าวว่าคำว่าสวย ในที่นี้อาจหมายถึง ความสวยงามของจิตใจหรือความมีคุณธรรม และมองว่าคำทำนายของหมอปลายมีเจตนาที่ดี ที่จะกระตุ้นให้คนไทยมีความหวังในอนาคตของประเทศ ความไม่พอใจจากกลุ่มคนที่มองว่าคำทำนายนี้ขาดความจริงใจ และขาดการพิจารณาถึงสถานการณ์ทางการเมือง และปัญหาที่แท้จริงของประเทศยังคงมีอยู่มาก พวกเขามองว่าการทำนายเช่นนี้ไม่ควรถูกยกย่องในวงกว้าง และควรมีการวิเคราะห์ทางการเมืองที่ละเอียดมากกว่านี้ หรือหมอ ปลายทำนายด้วยเหตุการณ์จากสื่อหรือไม่ เสียงวิจารณ์อีกด้านหนึ่งที่เกิดขึ้นคือการทำนายของหมอปลาย บางคนก็พูดว่าดูเหมือนจะขาดการอ้างอิงจากวิชาการโหราศาสตร์อย่างแท้จริง และใช้เพียงเหตุการณ์หรือข่าวสารจากสื่อมาสร้างเรื่องราว หลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า หมอปลายทำนายด้วยวิชาตำราโหราศาสตร์จริงหรือไม่ หรือเพียงแค่หยิบยกสิ่งที่สื่อทั้งหลายเขียนข่าวมาเล่าต่อในรูปแบบที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกประทับใจ เรื่องแบบนี้ใครๆก็พูดได้ทำนายได้ว่าประเทศจะมีนายกหญิงหรือว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่สิ่งที่เราต้องการคือคำทำนายที่มีข้อมูลมีการวิเคราะห์จริงจัง ไม่ใช่แค่หยิบยกสิ่งที่เห็นจากสื่อมาพูดให้ดูสวยงามก็เท่านั้นใช่หรือไม่ สิ่งที่หลายคนมองว่าควรเกิดขึ้นคือการให้คำทำนายที่ตรงไปตรงมา และสามารถนำไปพัฒนาสังคมได้จริง ไม่ใช่แค่สร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของประชาชนเพียงชั่วคราว เพราะคำทำนายเหล่านี้อาจทำให้คนเชื่อในสิ่งที่ไม่สมจริง และทำให้เกิดความคาดหวังที่ผิดๆไป มันเหมือนการเล่นกับความหวังของประชาชน เราไม่ได้ต้องการเพียงแค่คำพูดที่สวยหรูแต่ต้องการคำทำนายที่นำไปสู่การพัฒนา และการแก้ไขปัญหาจริงๆ ทำนายทางบวกแต่ปัญหายังค้าง งออยู่ เรื่องนี้แม้ว่าหมอปลายจะเน้นทำนายในเชิงบวกและสร้างความหวังในหมู่ประชาชน แต่ความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้คือประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อนและความขัดแย้งทางการเมืองอยู่ดี การพูดถึงการแก้ไขปัญหาเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการเน้นไปที่ภาพลักษณ์หรือความสวยงามของบุคคล หลายๆ คนตอนนี้เริ่มเรียกร้องให้หมอดูทุกคนควรใช้วิชาความรู้ที่แท้จริงเพื่อทำนายอนาคตของประเทศตนเองดีๆ โดยมีการวิเคราะห์และพิจารณาถึงสถานการณ์ในปัจจุบันอย่างรอบคอบ และไม่ควรใช้การทำนายเป็นเครื่องมือในการสร้างความหวังเกินจริงให้กับประชาชน ถ้าเรามีคนทำนายที่สามารถชี้นำให้เราเห็นปัญหาที่แท้จริง และมีทางออกมันจะมีประโยชน์มากกว่านี้หรือไม่ การทำนายเชิงบวกเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องมีการอ้างอิงถึงความจริง และวิธีการแก้ปัญหาด้วย การทำนายของหมอปลายเกี่ยวกับนายกอุ๊งอิ๊งได้เปิดประเด็นใหม่ในวงการทำนายและการเมือง ความเชื่อและความคาดหวังจากประชาชนคนไทย ต่อคำทำนายครั้งนี้มีทั้งด้านบวกและลบ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ฟังตีความคำพูดเหล่านั้นอย่างไร แต่ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือประเทศไทยต้องการผู้นำที่มีความสามารถในการหาและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง การทำนายอาจเป็นเพียงหนึ่งในเครื่องมือที่ทำให้คนมีความหวัง แต่มันไม่สามารถแทนที่ความจริงและการวิเคราะห์เชิงลึกได้หมอปลายและนักทำนายทุกคน ควรมีความรับผิดชอบในคำพูดของตนเอง และมองเห็นถึงความสำคัญของการสร้างสังคม ที่มีความยุติธรรมและความเจริญรุ่งเรือง แม้คำทำนายจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ท้ายที่สุดสิ่งที่ประชาชนทุกคนหวังคือ การที่ประเทศจะได้รับผู้นำที่สามารถนำพาประเทศ ให้พัฒนาและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม บางคนกลับรู้สึกว่าคำทำนายนี้อาจเป็นการขายฝันเกินไปแต่ผู้สนับสนุนหมอปลายยังคงเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของหมอเสมอ เมื่อคำทำนายของหมอปลายชาวออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสนุก บางคนมองว่าการทำนายครั้งนี้เป็นเพียงการตลาดสร้างชื่อเสียง ให้กับตัวหมอดูเองเท่านั้น โดยมีความตั้งใจที่จะกระตุ้นความสนใจของสื่อและผู้คนทั่วไป ในขณะที่ผู้ติดตามหมอปลายที่เชื่อในความสามารถของหมอ มองว่าคำทำนายนี้อาจเป็นการเผยแพร่วิสัยทัศน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เราคนไทยไม่ได้ต้องการนายกที่แค่สวย แต่เราต้องการคนที่มีความสามารถในการนำพาประเทศไปข้างหน้า คำทำนายนี้เหมือนเป็นการสร้าง ภาพเพื่อทำให้คนสนใจมากกว่า ความเห็นนี้สะท้อนถึงความไม่พอใจของหลายคนที่เชื่อว่าคำทำนายครั้งนี้ขาดสาระและไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเลย แต่ในกลุ่มผู้สนับสนุนหมอปลายยังคงเชื่อว่าการทำนายนี้เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในประเทศ และพวกเขาหวังว่านายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นผู้นำหญิงที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกได้ บางครั้งเราต้องการแรงบันดาลใจบ้างคำทำนายนี้อาจดูเหมือนเป็นการกล่าวถึงภายนอก แต่ถ้าผู้นำคนนี้มีคุณธรรมความสวยที่แท้จริงคือความสามารถที่จะนำพาประเทศได้อย่างแท้จริง คำทำนายของหมอปลายไม่เพียงแต่สร้างความสนใจให้กับประชาชน แต่ยังชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่ซับซ้อนของการเมืองไทยในปัจจุบัน การแย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์ส่วนตัวทำให้ประเทศไม่สามารถเดินหน้าไปได้อย่างเต็มที่ การทำนายที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีภาพลักษณ์สวยงามนั้น อาจถูกมองว่าเป็นการหลีกเลี่ยงประเด็นสำคัญที่ประเทศกำลังเผชิญ ปัญหาเศรษฐกิจสังคมและการปกครองที่ยั่งยืนยาวนานที่สุด บางคนจึงเริ่มสงสัยว่าคำทำนายของหมอปลายเกี่ยวกับนายกอาจไม่ใช่เพียงแค่การทำนายอนาคตเท่านั้น แต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงการที่ประชาชนต้องการผู้นำใหม่ที่สามารถแก้ไข ปัญหาที่แท้จริงของประเทศได้ ในมุมมองนี้ความสวยที่หมอปลายพูดถึงอาจไม่ได้หมายถึงแค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่หมายถึงความมีศักยภาพในการนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง การเมืองไทยยังคงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีความขัดแย้งหลายด้าน การที่คำทำนายของหมอปลายจะเป็นจริงหรือไม่ยังคงต้องรอดูผลในอนาคต แต่สิ่งที่ชัดเจนคือความหวังและความคาดหวังของประชาชนต่อผู้นำคนต่อไปยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ พวกเขามองว่าการทำนายของหมอปลายอาจเป็นเพียงการเดาตามสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และขาดการอ้างอิงถึงตำราหรือหลักวิชาการใดๆ หมอดูควรยึดถือหลักการทางวิชาการโหราศาสตร์ ไม่ใช่แค่หยิบยกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วมาพูดให้ดูน่าเชื่อถือ คำทำนายของหมอปลายในครั้งนี้ดูเหมือนจะใช้เพียงการคาดเดาจากข่าวสารในสื่อหรือไม่ และไม่มีหลักฐานหรือการวิเคราะห์เชิงลึกที่เพียงพอ แต่ในอีกมุมหนึ่งผู้ติดตามของหมอปลาย พูดว่าหมอปลายอาจมีวิธีการที่แตกต่างจากหมอดูทั่วไป และมองว่าเธอมีความสามารถพิเศษในการเชื่อมโยงกับพลังงานที่มองไม่เห็น คำทำนายของหมอปลายเกี่ยวกับนายกยังคงเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง บางคนมองว่ามันเป็นเพียงการ สร้างความหวังที่ไม่สมจริงขณะที่คนอื่นมองว่ามันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในอนาคต สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือคนไทยยังคงมีความหวังว่า ในวันหนึ่งประเทศจะมีผู้นำที่สามารถแก้ไขปัญหาและนำพาชาติไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าคำทำนายจะเป็นเพียงภาพหนึ่งในความเชื่อของแต่ละคน แต่ความหวังที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในประเทศยังคงเป็นสิ่งที่คนไทยหลายคนฝันถึง การเปลี่ยนแปลงนั้นอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำทำนายเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การกระทำและความพยายามของประชาชน และผู้นำในการสร้างสังคมที่ยั่งยืนและเป็นธรรม การเป็นนายกรัฐมนตรีในประเทศไทยเป็นภารกิจที่ท้าทายและเต็มไปด้วยอุปสรรค ทั้งจากการบริหารจัดการเศรษฐกิจสังคม ถ้านายกอุ๊งอิ๊งไม่สามารถนำพาประเทศไปในทิศทางที่ถูกต้อง ความหวังและแรงกดดันจากประชาชนอาจนำไปสู่การเรียกร้องผู้นำใหม่อย่างรวดเร็ว คนไทยเชื่อว่าในบรรดาผู้ที่รอคอยโอกาสขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ยังมีคนที่พร้อมและมีศักยภาพมากมายนักการเมืองรุ่นใหม่หลายคนที่จับตามองอยู่ เช่นเดียวกับนักการเมืองที่เคยมีบทบาทในอดีตยังคงรอคอยจังหวะที่จะกลับมามีอำนาจอีกครั้ง การที่ประเทศมีผู้ที่พร้อมขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี หลายคนนี้เป็นสัญญาณว่าการเมืองไทยยังคงเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่มีผู้นำคนใดที่จะสามารถรักษาตำแหน่งไว้ได้ตลอดไปหากไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเหมาะสม ถ้านายกอุ๊งอิ๊งทำงานไม่เป็นหรือไม่สามารถนำพาประเทศไปได้อย่างราบรื่น การเมืองไทยอาจเข้าสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอีกครั้ง การที่มีบุคคลหลายคนรอคอยที่จะขึ้นมาแทนที่เธอ จะสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยการแข่งขันการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้นำอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และการเมืองไทยก็อาจเดินเข้าสู่ยุคใหม่ที่ท้าทายมากยิ่งขึ้น สำหรับประชาชนทั่วไปการรอคอยผู้นำที่มีศักยภาพนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนหวัง แต่หากคำทำนายนี้ไม่ตรงกับความคาดหวังหรือความเป็นจริง บทบาทของผู้นำคนใหม่อาจถูกวิจารณ์อย่างหนักสังคมไทย จะต้องรอชมว่าคำทำนายของหมอปลายเกี่ยวกับนายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นจริงหรือไม่ และถ้าเป็นจริงจะสามารถรับมือกับความคาดหวังและความกดดันจากทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว